ตอนนี้เราก็มาถึงไร่พิมมะเสนแล้วนะครับ ทุ่งกังหันลม แล้วก็จะแคมป์อยู่ตรงนี้ครับ แคมป์อยู่ตรงนี้ ข้างหน้าก็เป็นวิว มองไปเห็นวัดผาซ่อนแก้ว มองไปไกลๆจะเห็นวัดผาซ่อนแก้วครับ โอ้วัดผาซ่อนแก้วอยู่ไกลๆนะครับ ถ้ามอง มองไกลๆนู่นครับวัดผาซ่อนแก้ว วัดผาซ่อนแก้วด้วย ตอนนี้ก็คือ ลานแคมป์ ลานแคมป์ ไหนไมโลวันนี้ไมโลมาเห็นอะไรลูก เห็นอะไร เห็นอะไรครับอยู่ข้างหลังไมโล เขาเรียกอะไร กังหันลมใหญ่หรือเล็กครับ ใหญ่มากไหม อยู่ข้างหลังเราเลยนะ นี่กังหันลมอยู่ข้างหลังเราเลยลูก โอ้โห เริ่มเทิมเลย ลมแรงด้วยครับ แล้วก็วิว โอ้โห วิวสวยมากครับ เห็นแดดออกอย่างนี้แต่ไม่ร้อนนะครับ ลมเย็นมากเลย มองไปทางก็จะเห็นผาตัดด้วย ผาตัด ถือว่า คุ้มค่า ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวไป วันตกเหรอ
ดูครับวิวสูงมาก โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมแรงมาก มองไปเราจะเห็นผาตัด ผาซ่อนแก้ว วันนี้เราก็อยู่ไร่พิมมะเสน
มามามา
ครับ อันนี้คือเรามองไปเราก็จะเห็นทุ่งกังหันลมเขาค้อ ชิงช้า ชิงช้าที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้ครับ เจ้าของไร่เขาบอกเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้
ซ่อมแซมเขาซ่อมแซม อันนี้อันนี้ครับ
อันเดิมมันพังครับก็เลยทำใหม่ อยู่ข้างหลังไร่ก็เป็นกังหันลม บรรยากาศดีจริงครับ
เดินไปเดินมา